สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel ค่ะทุกคน แล้ววันนี้นะคะเราก็กลับมาในรอบน่าจะประมาณ 2 เดือนกว่าๆเลยนะคะ หรือเปล่า เกือบ 2 เดือนหรือเปล่าที่เรากลับมานะคะ โอเค แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในชุดที่แบบว่าเป็นชุดถุงนอนหรือเปล่าไม่แน่ใจ ทุกคนวันนี้ก็จะมาทำคลิปแล้วนะคะ เนื่องจากว่าที่หายไปเป็นเดือนเนี่ย เพราะว่าตอนนั้นโรงเรียนเรากำลังเปิดอยู่ใช่ไหม แล้วเนี้ยงานมันเยอะมากทุกคน เราไม่มีเวลามาทำคลิปเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรดีนะ คือมันแบบว่าคิดไม่ออกจริงๆว่ามันจะทำคลิปอะไรดีนะ แล้ววันนี้ด้วยความที่แบบว่าเราเจอใน TikTok แล้วก็เจอใน YouTube ที่มันกำลังดังอยู่ในตอนนี้เลยนะคะ คือเด็กแถวบ้านน้องชายเราเนี่ยก็คือดูอันนี้แบบเยอะมาก ก็คือ Skibidi Toilet นั่นเองนะคะทุกคน ใครเคยดูบ้างที่มันแบบว่าร้องเพลงขึ้นมาแต่ว่าเราจำไม่ได้แล้วมันร้องว่าอะไรนะทุกคน คือไม่อยากร้องด้วยเพราะว่าร้องมั่วนะคะ <laughs> ร้องไม่ถูกนะ เดี๋ยวเราจะใส่เสียงมาแล้วกันนะ ถ้ามันไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะทุกคน เอาล่ะ แล้ววันนี้เราจะพาทุกคนมาทัวร์กันนะคะ ว่ามันเป็นรูปร่างหน้าตาไง เนื่องจากว่าแบบว่ามันมีหลายรูปร่างมากเลยนะคะ แล้ววันนี้จะมาแจก ID กันด้วยนะทุกคน ให้ทุกคนได้แบบไปดูกันนะคะ เอาละค่ะทุกคนเห็นชุดแล้วไหม แล้วก็เห็นอะไรแวบๆข้างหลังไหม เห็นรถชนกัน ไม่ใช่ละค่ะทุกคน <laughs> ไม่ใช่รถชนกันนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดู นี่เลยค่ะทุกคน ดูสิ โอ้โห มันใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วตอนนี้คือรถเนี่ยมาชนอะไรกันตรงนี้ก็ไม่รู้นะคะ เนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วผู้หญิงคนนี้ก็คือเดินติดบั๊กอยู่ตรงนี้เลยนะคะ นั่นก็คือทอยเลทก็คือส้วมนั่นเองนะ <laughs> เรียกว่าชักโครกดีกว่านะคะ เพราะว่าเรียกส้วมเนี่ยมันจะไม่สุภาพใช่ไหม เอาล่ะ เราจะกระโดดขึ้นไปได้ไหมเนี่ย โอ้ยมันกระโดดไม่ได้ค่ะทุกคน ไม่เป็นไร แล้วก็ยืนอยู่แบบนี้แล้วกันนะ ดูสิหน้าตาของเขาน่ากลัวมากๆเลยนะ เอ้ย ยังไม่เห็นข้างหลัง เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะบินขึ้นไปนะคะ อ่ะ อุ้มรุ่นพี่เลย <laughs> เป็นหญิงแกร่งต้องอุ้มผู้ชายได้นะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นช่อง YouTube ที่เขาทำอยู่นะ เอาล่ะ เรามาดูกันให้ชัดๆนะคะว่ามันเป็นยังไง ว้าว อันนี้เราไม่รู้นะคะว่ามันคือตัวอะไรกันแน่นะทุกคน ถ้าใครรู้เนี่ย คอมเมนต์มาหน่อยนะ เพราะว่าเราไม่ได้ดูอะไรพวกนี้นะคะ แค่เห็นแบบบ่อยๆ ก็อยากจะรู้ว่าเออเนี่ยในซากุระมีคนทำไหม ปรากฏว่ามีคนสร้างแบบเนี้ยเยอะมากเลยค่ะ พวกแบบเนี้ย <laughs> มันสร้างเยอะมากเลยนะทุกคน นี่เป็นไง คือแบบว่าสภาพหน้าตาเขาคือเป็นยังไง คือมันจะเรารู้ว่าแบบว่ามันจะผุดออกมาจากส้วมอะถูกต้องไหม มันจะผุดออกมาจากส้วม เดี๋ยวจะเอาตัวอย่างให้ดูแล้วกัน แต่คิดว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นนะ เพราะว่าคลิปนั้นมันค่อนข้างที่จะดังมากเลย เอาล่ะทุกคนเห็นอะไรแวบๆไหมตรงนู้นน่ะเห็นไหมเห็นไหมทุกคน ตรงนู้นใหญ่ๆเลยน่ะ มันก็มีเหมือนกัน บินไปให้เห็นชัดๆนะคะ ว่ามันคืออะไรกันแน่ โอ้โห ทำไมพวกเราโถส้วมเนี่ยถึงมาอยู่ที่โรงเรียนแล้วเนี่ย อ่ะ ลงก่อน <laughs> เอาล่ะ แกดูหน้าดิโคตรน่ากลัวเลย มันเหมือนจริงมากๆเลยอ่ะ นี่เขามีแสงอะไรปล่อยออกมาจากลูกตาด้วยเนี่ย เห็นไหมเป็นแสงไฟแสงเลเซอร์อะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เฮ้ยแต่มันเท่ดีอ่ะ เดี๋ยววันหลังเราจะลองมาสร้างกันบ้านนะทุกคน แบบคึกคะนองไง โอ้ยถึงเวลาบินอีกแล้ว อ่ะให้รุ่นพี่อยู่ตรงนี้ก่อน เราบินขึ้นไปสำรวจเอง โถส้วมมีเยอะมากเลยค่ะ เหล่ามนุษย์โถส้วมมานั่งได้ไหม <laughs> ทุกคนดูสภาพเราดิ เหมือนไอตัว Skibidi Toilet ที่มันหัวมันโผล่มาจากส้วมอะ อะล่ะ อันนี้ใหญ่มาก อันนี้นั่งได้ปะ เอามันกดไม่ได้อะ โอ้โห โอ้ยตายแล้ว มีอึอยู่ในนี้ไหมเนี่ย เราจะมาดูให้ชัดๆนะคะ นี่ทุกคนเราเข้ามาในโถส้วมแล้ว เห็นไหมทุกคน ดูดีเหมือนจริงมากๆเลยอ่ะทุกคน อันจริงปากมันจะอ้าแบบกว้างมากเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยทุกคน <laughs> ตลกอ่ะ มันแบบว่ามันเท่ดีนะทุกคน เข้าใจไหมมันเท่ดี คือเราชอบเหมือนกันนะทุกคน พอเอามาสร้างแบบเนี้ย ตัวมันใหญ่ใหญ่ใหญ่มากๆเลยด้วยนะ เอาล่ะนั่งไม่ได้ ช่างมัน <laughs> เดี๋ยวเราจะพารุ่นพี่ไปทัวร์ต่อไปดีกว่านะทุกคน ว่าแบบว่าคนอื่นเขาจะสร้างเป็นไงบ้าง เดี๋ยวเรามาแจก ID กันด้วยนะ เผื่อใครต้องการมาดูมาแบบ มาชื่นชมเขานะ นี่ ID ก็จะประมาณนี้เลยค่ะทุกคน 611685 นะคะ 41256214 นะ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ เอากดไลค์ไม่ได้ ลืมเปิดเน็ต มากดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาไป1ไลค์นะคะ นี่ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน เอาล่ะทุกคนต่อมานะคะ ID ที่2ที่เราจะมาดูกันในวันนี้นะคะ เป็น Skibidi Toilet เหมือนกันนะทุกคน แต่อันนี้มันน่ากลัวกว่าอันที่แล้วนะทุกคน ถึงแม้ว่ามันจะเล็กกว่าอันที่แล้วก็ตามนะ คือทุกคนดูดิข้างหลังแล้วว่าน่ากลัวมากเอาล่ะ เราจะให้รุ่นพี่มาดูกันนะ นี่ทุกคนคือเขามีลิ้นด้วยอ่ะ ยีมีน้ำลายด้วย ปีนขึ้นไป <laughs> คือกลัวแต่ก็อยากจะปีนขึ้นไปดูนะ ดูดิทุกคนหน้าตาน่าเกลียดมากเลยนะ คือแบบว่าตาก็ถลนออกมานะ ทุกคนแล้วแบบว่าดูในชักโครกดิมีอึอยู่ด้วยนะทุกคน <laughs> แต่ว่าเราจะลงไปนะ อีทุกคน ดูดิ นี่มีความแบบเป็นชักโครก มีฝาชักโครก แล้วตอนนี้เราจมลงไปในอึแล้ว รุ่นพี่ รุ่นพี่พยายามตามเราเข้ามานะคะ นี่ทุกคนน่าเกลียดมากเลยนะ แต่ว่ามันแบบว่ามันคือเขาสร้างสรรค์มากเลยอะแล้วมันออกไม่ได้ไงทำไงดีล่ะ อ่ะ นี่มีความเป็นฟันซี่ๆนะคะทุกคน อันนี้คือเราไปเห็นใน YouTube เว้ยทุกคนเขาเรียกว่าโคลัม Skibidi Toilet นะทุกคน เราพูดผิดปะโคลัม Skibidi Toilet มันคืออะไรก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ หรืออาจจะเป็นชื่อเรียกแบบว่าเรียกฉายาเขาหรือเปล่าไม่แน่ใจ เออ ก็มันมาจากเกมอะไรอะทุกคน หรือว่ามันมาจากยังไงมันถึงมาดังแบบนี้นะคะ นี่ทุกคนมาดูกันได้นะทุกคนคืออันนี้แบบตลกดีนะ แล้วก็มีความน่ากลัวมากๆเลยนะคะ เออเขาก็สร้างสรรค์ดีนะ คืออันที่แล้วมันจะใหญ่กว่านี้อะทุกคน แต่ว่ามันยังไม่น่ากลัวขนาดนี้ แต่เนี้ยน่ากลัวจริง ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนลองมาทำแบบว่าคลิปเล่นๆกันดูได้เหมือนเรานะทุกคน แล้วก็กดไลค์ไปด้วยนะคะ มากดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาไป1ไลค์นะคะ เอาละค่ะทุกคนเรามาดูสิ่งสุดท้ายที่เราจะมาแจกกันในวันนี้ ทุกคนเห็นขายาวๆด้านหลังไหม มันไม่ใช่เปรตนะคะทุกคน เออ มันเป็นตัว Speakerman นะทุกคน ถ้าเราออกชื่อเสียงผิดเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากเท่าไหร่ แต่ว่าเราไปหาข้อมูลมาแล้วมันอ่านอย่างเงี้ย นี่มีชื่อ YouTube เขาเขียนแปะไว้อยู่นะทุกคน เป็นผู้สร้างนะ เราไปดูกันได้นะ เขาสร้างไปว่าเป็นไอ้เจ้าหัวลำโพงอ่ะทุกคน คล้ายๆ Siren Head แต่ว่ามันยังดูดีกว่า Siren Head นะ <laughs> เออ บูลลี่ละหนึ่ง เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะพารุ่นพี่ขึ้นไป บินขึ้นไปดูกันนะคะ โห คือแบบว่ามีไฟอยู่ตรงเท้าเขาด้วยนะคะ แล้วก็มีแสงเลเซอร์ออกมาจากมือนะคะ นี่ทุกคน น้องเราเนี่ย คือน้องเรามันดูใช่ป่ะทุกคน แล้วมันก็ชอบตัวนี้มากๆเลยนะ มันก็มาบ่นให้ฟังว่าแบบว่าตัวเนี้ยแบบ Speakerman อะไรอย่างเงี้ย คือน้องเรามาเรียกเราก็เลยไปเอามาดูนะคะ แล้วทีเนี้ยว่าน้องเรามันก็ให้ไปซื้อของเล่นมา เออ ไปตัวเนี้ย คือทำไมมีแต่คนชอบอะแต่มันก็เท่ดีเหมือนกันนะ ลำโพงเต็มหลังเลยไหม เออ ลำโพงเต็มหลังเลย ประมาณนี้เลยนะคะ ก็ลองมาดูกันได้นะคะทุกคน อุ้ย มันเท่อะ แล้วมันฉายแสงเลเซอร์ไปโดนใครเนี่ย เอาไม่รู้เหมือนกันนะคะ <laughs> ก็จะประมาณนี้เลยนี่นะคะ โอ้โห เขาสร้างสรรค์สุดๆเลยนะคะเพื่อนๆ ลองมาดูกันได้เลยนะคะ นี่ขาก็ยาวๆ เห็นไหม ก็ประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆกับการมาทัวร์ ถ้าใครอยากให้เรามาทำคลิปอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ เพราะว่าช่วงนี้เราแบบนึกไม่ออกจริงๆว่าเราจะทำคลิปอะไรดีนะคะ เป็นละครสั้นตลกๆหรือว่ารีวิวอะไรพวกนี้ก็ลองมาดูกันได้นะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน